ถ่ายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามและก็รับชม คลิปคอนพาลุยวันนี้ก็ได้เดินทางเข้าป่าอีกทุกคนเลย เข้าป่าก็เข้ากับผ่านเกตไปได้ แต่บางคนก็มาถ้าผ่านเกตอยู่แต่ ทางเขาหน้าบางคนนี่ เข้าป่าเที่ยวนี้นี่เอา รถเขิงนี่ได้ไปทุกคนเลยได้เอารถจักรไป ตอนนี้ยังท้าผ่านเกตเป็นมาอยู่ รอท้าผ่านเกตมาจะหน่อยก่อนในเดินทางต่อ ผ่านเขตเป็นก็ยังมีทัดมาฮอดอยู่ทุกคนเลยยังทาอยู่ คนมาแวะเอาอู่นี่โอ้เอามาทาผ่านเกตกันเลย นะมาแวะเอาอู่อยู่เถียงหน้าบคอนนี่ แวะเอาอู่แล้วแล้วก็ทาเพิ่นอยู่ทางนี้ละทุกคนเลย ทามันมาจะก่อนผ่านเกตกันเลย เขาสองคนทุกคนเลย พอได้เอารถจักรขึ้นรถไถนี่โอ้ยเขาสองคนนี่บ่รอดทุกคนเลย อาจจะเอารถไถขึ้นกันเลย ทางมันโหดละ
ไปชื่อฟันนี่
เมื่อบ้าน
มาบ้าน
เออ
ท่านไปเถอะ
ไปแล้วลงหาก็ลงมานี่
ฮัลโหล
มาได้ผ่านไปชิวนะ
ยัง
โอ้
ไปไปให้ไปหน้า
ไปได้ยางไป
ไปยัง
คือไปขี่รถไถ
ขับเยอะขึ้น
<laughs> คนขี่หลายกับพี่ขี่รถน้ำ <laughs> ผ่านเกตก็ยังไม่ทันมาเลยทุกคนเลย คือมีรถไทยไหมเฮ้ย เออ คุณนะทุกคน ผ่านเกตมาแล้วเมยท่าตั้งหึง นายเห็นมา มีว่าเบรกรถนะ ฮะ <laughs> รถไม่มีเบรกเลย โอ้ชายลุยคักเนาะ ไป ออกก่อน ทางก่อน ผ่านเกตขึ้นไปก่อนทุกคนเลย โอ้ผ่านพนาเพชรก็มามานี่ ไปไป ฮะ เดี๋ยว ไปอีเลย ชวนหมู่เอารถไถไปหมู่เอา ขี้ขานชุกรถไถอ่ะ
เอาไปไปไปน้ำอยู่
อ่า
ที่รักของใครไม่ได้ ถึงก็ได้
แล้วชวนหมู่เอารถไถไปนะเฮ้ยหมู่เอาขี้ขานชุกคนมีพ่ออ่ะ
เราจำคนอยู่กับพ่อแล้ว
<laughs>
ไก่เพ้ล่ะ
แล้วอยู่เอาวินไปเอาอยู่
แล้วคนนึงขับสองคนก็ชุกอยู่แล้วบ่
นี่เชื่อ เชื่อทางมันก็ไม่ยากไปเลยนะ
อ่า
ตามมาชอนว่าโอ้กันหลายๆคนจะไปอยู่อ่ะอ้าวยาแล้วจะไปถูกไปช่องคนวันนี้
สามคนผู้นี้
ชวนมาเกตมาเกตว่าเอารถจักรไปว่ะ จะเป็นแล้วหมูเอารถจักรไปแล้วก็
ไปสองคน
อันนี้ก็
นี่คนเด็ดนี่
พอดีเอารถเอารถน้ำน้องไปทุกคนเลยนะนี่
อืม
บางคนก็เอารถเขืองน้ำน้องไปไป ก่อนได้
ไปหายเออไปก็แล้ว
เออ ไปเดินทางต่อทุกคนเลยบัดนี้ โอ้ทางกันน้ำอย่างเม็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ เส้นทางก็โหดขนาดทุกคนเอ้ย เออ กว่าสิมาฮอดโห้ยนี่ได้ ตอนนี้ยังรอท่าผ่านเกตอยู่ ผ่านเกตทรมาอยู่เลย ทางนี่โหดขนาดเลย จะขึ้นไปอยู่กำเนิดผ่านเกตก็ได้ โอ้ยังขึ้นมาอยู่ ทางนี้นี่ทางเดิมทุกคนเลยทางนี้นะ ตัวนี้นะทางลิลิลิที่ตมนี่ แต่กับทางลิก็ชับเดียวละกับทางเห็นนั้น โอ้โหนี่ก็ล้างหน้าอยู่ทุกคนเลย รถผ่านเกตเบรกก็ไม่มี เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมีเบรกอยู่บ่ <laughs> ทางก็กระดาษโลด รอดตายทุกคนเลย จำเลย
ต้องเอาแล้วไงก็ดี
นะ
ต้องเอา อันนี้โทษนะโทษนะ
ตกงาน
ตกกันคุณมาได้
เลย เลิกทางเข้าไปเข้ามาอยู่บ่
อ่ะโก้ยมวยดิ มวยไปบ่อนทางก็ได้
แต่ไม่ได้มูไม่มาได้ไปนี่ใด
เออคุณนะ
ไป มาฮอนี่พักเมยจะก่อนทุกคนเลยพักเมยแล้วก็ลุยต่อไอ้นี่ ผ่านเกตเป็นรอดตายเนาะ
ของที่ว่า
มาตก บ่ค้อนก็เกือบขาชี้ ตีนวิดดิน
ของเด้งแล้วมันนี่
ล้มจะพลิกละ
เด็กนึง
ได้พลิกหนึ่งละ
เออตะปูโก
โอ้นั่นแหละหูจักอยู่ว่าไปป้าไปป้าก็ยัง ก็ย่นก็ย่นอยู่ ไปวันนี้ ย่ำมันขำทุกคนเลย ทางก็วู้ก็น่าโลด ว่ามันเนี้ย อ่ะ ได้เดินทางต่ออีกวันนี้ มาคอนออกก่อน ไปก่อนเลย
นี่ครับ มาต่อกูจะไปก้าวลงแล้วกู จะไปกี่มีนี่
ลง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 มาได้ยังดี
แต่คนเฮ้ยผม
อ๋อต้องแม่นรถตัวแล้วก็รอดิ หาห้อยมาก่อนห้อยสีล่ะ
เงินห้อย สภาพล้อหน้าล้อหลัง
นึกอ่ะ
ว่าว่าสิมาฮอดจุดนี้ได้ขนาดคนเฮ้ยท่านฮอดท่านฮอดดงไม่ได้ได้
หาคน
แล้วเครื่องช้ำนี่นะ
หาคนบอก
เอาเพราะมันเครื่อง ขันบกคนเอาขึ้นไปท่าอยู่พระนั้นแหละเพื่อผ่านเกตเพิ่นเอาขึ้นชอย แต่ผ่านเกตเพิ่นนี่เอาลงมาพอเดียว ทางนะ
เป็นห้อยมาก่อนนี้ไปได้แล้วกิน
กว่าสิมา เอาล้างล้างแล้วก็ลงที่ตมนี้
หาหอยแห้งเลย
มีเบรกบ่
บ่มีเบรก
<laughs>
โอ้เด็ก
เอาเอาฮะไม้อย่างเดียวเฮ็ดเบรกก่อน
อืม ได้อยู่ว่าเห็นไหม
ลุย ลุยอยู่ลุย <laughs> ชุดพระนี้แต่
เฮ้ย
เอ็ด พี่น้องเอ้ย ฮอดพุ่นกันน่าจะบ่ายพอละเบิ่งนี่ออกมาแต่เช้าๆพอได้ ออกมากับพันเกตสองคนนี่ก็เลย พันเกตเป็นออกก่อนมานี่ เอา มาฮอดนี่ก็ทางทางลีละพันเกตไปกับพี่น้องเอ้ย บ่ค่อนไปลิฟต์รถก็เลย
อ่านก่อนจะเจอตัดเที่ยววันนะ
มันไม่ได้มูใช่พี่คุ้มใช่ไหมเลยไปเที่ยวนี้นี่
เป็นนักนี้
<laughs> ลงมาให้กันลิฟต์รถอันนี้ทุกคนนี่ โอ้เครื่องนักแข็งนี่
เป็นนี้
ฮะทางแล้วเรียบร้อยบัดนี้ทุกคนเฮ็ดลงเลย รอดหรือบ่รอด โอ้ ไปสบายเว้ย แต่บ่อนตกล็อกนี่ ไปไปทางเลิกวันนี้ไปไม่ได้บ่ ฮะ <laughs> มาไปแล้วก็ มันจะข้างไฟได้ได อืม เอาบ่อนอยู่บ่อนพักบ่อนอยู่บ่อนเช่าก็คือนี่ละทุกคนเลย มาอยู่ทำกระพุ้งน้อยมาพักนำเขาผ่านต้นกับ บ่อทองเพิ่นเพราะว่าทุกเฮามีมีพยางมานะพยางมากับผ่านเกตมันก็ไปได้พยางก็เลยมาพักนำเขาผ่านต้นนี่กับบ่อทองนี่ บ่อทองเพิ่นก็หาก็ออกไปเมื่อกี้นี่ทุกคนเลย ออกมาหาอยู่หากินก็ได้ บ่คอนก็มาฮอดแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วก็ จะได้เอาหาเดินทางทุกคนเลยน้ำฮ้อนก็กินแล้วเรียบร้อยแล้วบ่คอนก็ได้ บ่อทองหาก็ออกไปเมื่อกี้นี่ บ่เกตก็ไปแล้วผ่านต้นก็ยังมีทันมาอยู่บ่อทองเพิ่นเนาะ ยังมีทันมาแต่รัดเช้าอยู่โอ้ไปยิ้มขนาดผ่านต้นเพิ่นนี่ วันนี้บ่คอนก็จะได้ออกไปซิก่อนทุกคนเลยหาอยู่หากินซิก่อน ก็ไปรุ่นไปที่ตามชมมาหรือไม่มานก็ได้ เอาผ่านต้นเพิ่นก็มาฮอดแล้วเด้อไป เอารถจักรไปเชื่อบ่
ชื่อคนนี่แหละมวยปะนี่ พอไปได้ยิง
ยิง
อืม
โอ
พอคนเห็นกระโตมันอยู่ว่าคนวิกล้ายิงห้าสิบห้าสิบนั่นนั่น
้ ยันมันนี่มั่นใจเนาะ
ห่างไปเลยแล้วนะ
โอ้เอามั่นใจสิก่อนได้เอ้ยอย่าเอามามาลอยได้กะมาลอยสิก่อนได้
อยู่ เขานอนอยู่นะฮัน ธรรมนาฮันก็ไม่ยันคนนะนะเห็นนกกระโตได้กระจอยอยู่อ่ะอ้อคักก้อนว่ะ
เนาะ เออ
แล้วไปบางของโพดนั่นย่างเข้าไปคือคือไปพร้อม นำ ไปประมาณป้านนี่พุ่มไม้นี่ก็คือเห็นมันอยู่ป่าจะพันได้คือมันเนยนี่ออกมาเลย เมย
แสดงหมูอยู่อยู่เตอธรรมนาไม่อยู่เนาะ
เตอร์มีไปเยอะแล้วเตอร์ก็มีความอีอยู่ในดงนั่นโลด
เอา
โชว์คุกกับพุ่งมาแล้วผมว่าว่าแล้ว
ไปนี่ละทุกคนเลยบ้านนี้ผ่านต้นเบาะเวลาหมูมานี่เป็นเมยบกอนลุยโต้วันนี้
ฮะแพงก็คืออย่างจักก็เดินครบพอจัก
ที่เหลือครบนะ
พอจักน่าจะไม่ขี้เข็บ
ยังขี้เข็บบ่
อืมกับงูมันเจ็บตัวนี้ขี้เข็บมันเคยครบละ
เจ้า โต้เชื่อโต้คุมมุยักตอด
นะกลางคืนฝนตกย่าละ หมูมานะกะครบกี่เข็บนะ
ไป เออ
หมูเล่งมาก็ครบอีก
เห็นผ่านเกตจะเป็นนอนให้อยู่มันครบนะ
โอ้ยนอนแล้วนี่
ไปทั้งเลิก
โอ้ไปทางฟ้ากูละ ฟ้าใหญ่กูละ
นี่
ไปเลยนี่นะ
เอา คอนสิไปลัดหมู่ผ่านต้นเห็นว่าไว้แล้วทุกคนในบ้านนี้
พอมากินข้าวไปเหรอ
เพิ่นมาแล้ว
ไปได้
แต่คอนลุยโต้บ้านนี้ เอาลุยโต้ทุกคนเอาวันนี้ ผ่านต้นเพิ่นนำมาปะย้อนกันเอาบ่บ่คอนไปต่ออีก ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆแล้วทุกคนเลยเกือบสองโมงละน่าจะพอดีแล้วเบิ่งกลับมา ลัดแรงพอดีหมูลูกตะนอน กลับลุ้นติดตามชมเลยทุกคนเลย ว่าสิพบมันหรือบ่นะ เอาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วบัดนี้ โอ้ฝนเอ้ย โอ้ ตกกระพาดเลยทุกคนเลย รอฝนเอิ้นสิก่อน พักอยู่ห่มไม้นี่สิก่อนนี่ ฝนเอิ้นยังไปต่ออีก ไปบ่ได้ละฝนแห้งก็ละละ ทุกคน หมูพันต้นเป็นว่าความอะไร นั่นนี่ ความหมดพูดละ น่าจะไปพูดละเบิ่ง หน่อยนะ โอ้ยใหญ่เยอะทุกคนเลย ตัวนี้น่าจะเมมันตัวนี้นะ ตัวนี้ห้อยเมมัน แต่ความอะไรอยู่ เอาตอนนี้ก็มาฮอดที่พักเอาทุกคนเลย จักไปเลยทอดตีนมาทอดนี่ ทอดแล้วก็ทอดที่ตีนนี่นะทุกคน ทอดตัวนี้แล้วก็ มันเก็บกระโตเลย ก้ามันเลยกระโต นี่มัน ตัดคือเลยครับ ตัดโอ้โน ตัด ตัด ตัดให้ วัด ตัดทอด ตัดมาทอดแล่นเลยทอดทอดก็ได้ตัดตัดครับ นี่ตรงนี้นะ มาก็มาปักทอดทอด ไปที่ต่อ ตัดตัดไฟนี่ยุ่งเลยไฟที่ นี่ซ่านั่น ก็ตื่นมาซ่าเลย อ่าทักทายสบายดีตอนเช้าๆอีกคนนึงทุกคนเลย หลังจาก หายดีแล้วก็ ออกไปหาอยู่หากินเพื่อก่อนทุกคนเลย ออกไปรัดเบิ่งหมูที่บุคคลนำเมื่อวานนี้ก่อน น่าเสียดายหมูเมื่อวานนี่ก็ แมงอันนั้นตอดก่อนก่อนโอ้แต่รู้จักแมวตอดนะ ออกไปลุยต่ออีกก่อน ตอนนี้ก็ช่วยแล้วทุกคนเลย ขาเลาะมือสิก่อนก่อนก็ได้ สรุปแล้วก็ยังมีท่านได้เพื่ออยู่เลย ห้อยหมูกับพี่พอ พบพบกับไก่กับกับแล่นตรงนี้นะ มันหมายยังได้ยิงมีซ้ำ แขน นะครับ ฝ่ายสิบเอ็ดสองโมงนะตอนนี้ เอาตอนนี้ก็มาฮอดที่พักแล้วทุกคนเลย โอ้งานก็มาหมดแล้วเลย จะกินมือพันเกต
ตัวเหาะหนึ่ง
โอ้ เพื่อได้หมูจะไม่มีเพื่อได้
ตันตัน ยิงบัดหนึ่งเขาหนึ่ง
ยิงละ
ตันเขา
โอ้
ตอด
หมูเหี่ยวตัดนี่ละ ยิงไม่ได้ใช่ไหมเชื่อพาต้น
เฮาตัน
หมูเหี่ยวตัน
อืมประเทศ
เช็ดอีบาทนี่
หมูสองโต
เมื่อคืนอันโตยิงเมื่อคืนนี่เลย
คืนน้ำไปจะห้อยดีก็น้ำไปมันปะคืนนี่ล่ะปะอันจังไงน้ำ
ฝนตกคืนนี้เนาะ
ฝนตกครับอยู่ใส่ห้องนั่น ไปแข่งบกอย่างงูพันพันนั่น
ใจตัวไปเอาตัวบะท่องคนนี้แหละเนาะบะท่องได้จ้ะ แต่หมออี
ลือ
มีแต่ผู้ยิงเป็นเป็นไอ้เนาะ จำไปกับเชียงไร้ล่ะเชียงไร่มีจังแนวมีผู้อื่นแต่ว่าป้าจ้องเออมีอื่นมาไป <laughs> ฮะพอเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำจะก่อนคนเลยมาฮอดแล้วก็พานเกตเป็น โคก็เหาะกินข้าวกินน้ำยายังลุยต่ออีกไม่ได้ถอยง่ายทุกคนเลย ก็ไม่ได้หมูไม่ได้เมื่อได้วันนี้ได้ มาเที่ยวนี้ได้
อูเก้า
<laughs> คนคนเคยนอนอู้คนนอนเยอะนั่นเลย
ไอ้อย่างเว้ย
มาหากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเลยข้าวกินน้ำยาก็หา อ๋อหาอยู่หากินนี่ไม่ได้ได้มาไม่ทันได้เผื่อใช้ตูดน้ำโท ผ่านต้นนี่
ไก่ก็เมื่อละ
ไก่ก็เมื่อละ เช็ดไก่ผ่านต้นก็เมื่อละ
ไปนึงว่า
บุแรงก็หมดแล้วไรนะ
อืม เมื่อแรงยังฮะ
เฮ้ยเอาหมูแล้วหมูนี่
เมื่อแรงยังหามาใช้ใช่
เฮ้ยกินของเก่าตลอด
เฮ็ดไหมต้น
อืมเฮ้ยผ่านต้นเป็นเฮ็ดเด้อแน่เอาคนมันมานแน่ผู้เพิ่นมานนะ
มา
ชีวิตก็ต่อกับบักกะแตบนะ
สามโซ่โลด ลูกลานปันเอาห้าทั้งห้าทั้งหามโลดไปเลย
ตัวใหญ่ก็หับใหญ่ได้
เขาคะแนนแกงบ่หุงนะ
เนี่ยคือคือฮักเลย
โคกเหาะน้อยตรึงกินกัน
เจ้าวัดนะ
บ่ทันละ
มามาทุกคนกินข้าว
บ่าย บ่ายโมง
กินข้าวเช้าแล้วนี่บ่ายโมงกินข้าวเช้า
เจ้าก็บอกตัว
ว่านนี่ก็แนวนั้นมี ตอดกับเจ้าก็พอน้ำมูใช่หรอว่าน พักเรากินมือพานเกตเนาะ
โอ้แซ่บ
สี่คะแนน
เอาที่สอนอินมาเพก็แซ่บเลยคือไก่นี่โอ้จะว่า
เป็นอะไรนะ มันไม่เคยจะ
มาคนของเมียปกติมัน
หืม
มาดง
เนี่ย
เมีย
มีบ่ โทษเรา อะไรคนละไปเรา มันไม่คนไปเรา ทุกรถอีเพ
กันไหนนะ คือแม่งกินตอนค่ำเลย
ไม่กินมะกินนั่นนะทางกันนะ
อืม
ไปหมด
โอเคทุกคนหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยก็จะได้ขอตัวพักผ่อนเจ้าน้อยเจ้าก่อนพักผ่อนก็ได้
มันลายนี่จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน ก็ผมก็ขอบใจหลายที่เข้ามาติดตามนะครับชมพบกันใหม่คลิปหน้า